ขอเสียงหน่อยใบบัว เฮ้ยขั้นแขวเบิ้งเบิ้งเพิ่นขั้นแขว ดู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 เด็กน้อย
หาไปเรื่องมอนติดที่ไงนี่
พอขยะไปทิ้งก่อนนะ เออพอให้หนูไปด้วยนะพ่อเฮ้ย พ่อขยะไปทิ้งให้ลูกเฮ้ยเออฟาดงวงฟาดงาค่ะ ฟาดงวงฟาดงาใส่ ได้ยินเสียงรถไม่ได้เลย เสียงแป้นๆเลยค่ะ กับช่องเด็กหญิงใบบัวใบเตยแฟมิลี่ค่ะ ทำความสะอาดให้แล้วก็เล่นใหญ่เลยค่ะดู สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ เออสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะแม่แม่ เอ้า <laughs> แม่เตยอย่าไปแย่งของลูกสิลูกหนูโตแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะก่อนเลย ดูนะคะ เด็กน้อยจะมาเล่น อ่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะขาควายสวยๆหน่อยนะคะ แม่เตยสวัสดีค่ะแม่เตย Good morning นะคะ วันนี้ใบบัวก็มาสวัสดีปีใหม่ไทยกับแม่ๆทุกท่านนะคะ ก็ นี่นะคะอ่ะ อาปากขอดูเหงือกสวยหน่อยนะคะ ขอดูเหงือกสวยหน่อยอาปากสวยๆโอเค อร่อยไหมคะนะคะ วันนี้ใบบัวก็มาทักทายคุณพ่อคุณแม่ยามเช้าๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงกันบ้างคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพกันนะคะ อันนี้ก็ ใบบัวมาทักทายยามเช้าๆกันนะคะ โอ้ยอ้อนกินปีโป้อีกแล้วอ้วนนี่ อ่ะ ค่ะเอาหนูกินเองเลยโอ้ต้องให้ป้อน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  ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวสดชื่นไหม สดชื่นไหมฮะลูกปีโป้แช่เย็นชื่นใจเลยนะคะ อ่ะลูกอ่ะ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ ใบบัวมาทักทายโอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วเก็บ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 
ยากตรงไหนที่ลูกกินยากลูก
เก็บเก็บเลย เล่นดินแต่เช้าเลยนะคะ เล่นแต่เช้าเลยมอมแมม มอมแมมมอมแมม เล่นต่อเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยค่ะ เล่นต่อเลยนะคะ ไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดียามเช้าๆกันนะคะ แล้วก็แชร์ให้ใบบัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ